มาครับ มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดหมูกรอบแบบต้มเนาะครับเนาะ คลิปที่แล้วลงไปแล้ว คลิปแบบเฮ็ดหมูกรอบแบบสดๆ บ่ต้องต้ม แต่ว่าคลิปนี้นี่เฮาสิต้มเด้อครับเด้อ สำหรับมือใหม่เด้อ เดี๋ยวผมสิบอกเทคนิค ตั้งน้ำขึ้น ตั้งน้ำขึ้น แล้วก็เอาเกลือใส่ เกลือใส่ประมาณ นี่ผมใส่ประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนแกงนะครับ หรือว่า 2 ช้อนกินข้าวเฮานี่แหละ แล้วก็ต้ม ต้มนี่ประมาณ ขั้นตอนการต้มนี่ประมาณ 20 นาทีเด้อครับ เอาส้อมมาแทงเบิ่งหนังหมู เอาแค่แทงเข้าเด้อครับเด้อ ให้มันแทงเข้า ถ้าเฮาต้มโดนเกินไป หนังหมูเปื่อย เวลาเฮาทอดออกมาหนังหมูสิบ่กรอบบ่ฟูเด้อครับ นี่แหละคือเทคนิค ต้มเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เอามาแทงหนังครับ นี่แทงแบบนี้ แทงให้ทั่วๆ เสร็จแล้วก็เอามาบั้ง มาบั้งแบบนี้ บั้งใหญ่นิดนึง เพราะว่าเวลาเฮาทอดแล้วมันสิหดลง อ้าว เทน้ำส้มสายชู เทให้ทั่ว ทาให้ทั่ว เฮ็ดแบบนี้เด้อครับเด้อ หลังจากนั้นเอาเกลือทา ทาทั้งด้านหนังแล้วก็ด้านเนื้อ ให้มันมีรสชาตินิดนึง ทาหลายเดี๋ยวมันเค็ม ทาพอมีรสชาติ หลังจากนั้นก็เทน้ำส้มลงใส่ให้มันถืกหนัง แช่ไว้ประมาณจัก 20 ถึง 30 นาทีก็ได้ เฮาจั่งค่อยเอาไปตาก ตากแดดประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ถ้าแดดจัดนี่ตากชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ได้ ให้มันแค่หนังตึงๆ เฮาก็เอามาทอดได้ละ เอาขั้นตอนนี้เรียบร้อย เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนทอดเลยครับ ตอนตากผมสิบ่ถ่ายเด้อ ตอนตาก โอเคครับ เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ตากแดดเรียบร้อย บัดนี้เฮาสิมาทอดกัน นี่ เอาด้านหนังลงก่อน หาแนวมาฮอง ตะแกรงมาฮองก่อน เอาทอดเลย นี่ครับ สิเป็นแบบนี้เด้อครับเด้อ นี่ คนนี้ครับ รอบสองครับ รอบสอง นี่นะ ทอดรอบสอง รอบสองนี่ให้ไฟแรงนะครับ ราดลงไปตัวนี้เลย ตัวหนังเลย เวลามันสิกรอบสิฟูขึ้นมาแบบนี้ เอานี่นะครับ นี่ผมทอดรอบสองให้เบิ่งนี่ อันหนึ่ง แต่ว่าอันพวกนี้นี่ผมนี่ไว้แต่ทอดตอนที่ผมขาย เพราะว่าผมต้องเก็บไว้ในตู้เย็น บาดนี้ก่อนใช้ก่อนมาทำอาหาร ผมก็สิมาทอดอีกทีหนึ่ง มันก็สิพองขึ้นแบบนี้ นี่ละสาเหตุที่ผมบ่เฮ็ดไว้แบบนี้ เพราะว่าผมต้องทอดอีกรอบสองนะครับเด้อ ให้เข้าใจ เอา โอเคครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ